สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อุ้ยน้องยายาเนี่ยก็แม่ก็ตกใจหมด ก็เดินสวนขาแม่อยู่นี่แหละ มาแจ้งข่าวจ้าเห็นไหมคะ <laughs> มะพร้าวขี้เหร่จ้า <laughs> มะพร้าวขี้เหร่ น่าจะตายเนาะค่ะเพื่อนๆดูสภาพเขา <laughs> ตายนั่นแหละค่ะไม่มีอะไรหรอกเนี่ยมะพร้าวขี้เหร่ที่เป็นลูกดกๆเป็นพุ่มเป็นพวงอะจ้ะเพื่อนๆ <laughs> ตายแล้วจ้ะ น้องยาย่าลูกเดินตามหาจ๋าเลยลูกเอ้ยณเดชน์ครับอุ้ยน้องพิงก็ตามนี่เห็นไหมคะ น้องพิงก็ตามไปช่วยแม่เก็บผักบุ้งเหรอลูกหนูจ๋า เอายิงด้วย ยิงด้วย น้องพิงลูกพิงจ๋า โอ้ยเข้ามาช่วยแม่เก็บผักบุ้งแม่จะไปชายน้ำลูกว่าจะไปชายน้ำฝนลงเม็ดจ้ะเพื่อนๆน้องยาย่าเอ้ยนะคะ น่าจะตายเนาะจ้ะเนาะเพื่อนๆคิดว่านะนู่นน่ะดูฟ้ามืดครึ้มมาเลย โอ้ยจะตกไปถึงไหนอันนั้นก็บ้านเพื่อนบ้านนะคะเพื่อนๆจ๋า ยายหวานพาไปชายน้ำดีกว่ามันจะลงไหมน้ำลงนะคะเพื่อนๆน้ำลงจ้ะ น้ำลงจ้ะแต่ว่ามันก็ยัง ก็คือว่ามันน่ะเห็นไหมคะน้ำแต่ว่ามันลงค่ะแต่ว่ามันก็ยังเยอะอยู่จ้า โอ้ยหวานก็ลุยน้ำทั้งวันนะจ้าเพื่อนๆเห็นไหมคะ ลูกๆก็ตามอย่างนี้แหละค่ะ วิ่งวนล้อมอเตอร์ไซค์แม่อยู่นี่แหละค่ะลูกๆอะนู่นไหมคะ มันยังติดอยู่ติดแม่นงแม่น้ำอยู่จ้าเพื่อนๆไหมคะ <laughs> อ้าว นึกว่าจระเข้ต่อไม้นี่นี่ลุยน้ำหวานก็ลุยน้ำไหมคะเพื่อนๆนะจะลุยไปเลยนะ นะลุยตามน้องยาย่านะคะเพื่อนๆน้องยาย่านำเลยลูก อุ้ย อุ้ยเดี๋ยวถอดเท้าก่อนจ้ะเห็นไหมคะเห็นไหมคะเห็นปลาอู้ โอ้ยณเดชน์นี่มาไล่ปลาแม่ลูกลูกก็ได้ณเดชน์ครับไล่ปลาแม่เห็นไหมคะเห็นไหมคะ โอ้เห็นไหมคะ ผักบุ้งแม่ไม่เหลืออะไรเลยแม่กลัวด้วย เห็นไหมคะ น้ำลงแต่ว่าน้ำยังขึ้นอยู่นะจ๊ะเห็นไหมคะเห็นไหมคะเห็นเท้าหวานไหมคะ เห็นไหมคะน้องนิ้ง ไปไหนอะ ไปไหนอะลูก พริ้งลูกน้องพริ้ง ชอบตามจ้ะน้องมาเฝ้าบ้านนั่นไง <laughs> เล่นอยู่นี่แหละค่ะเพื่อนๆไม่มีอะไรแล้วค่ะหวานน่ะ เล่นกับหมูกับหมาอยู่นี่แหละค่ะก็ไปวัดมั่งอะจ้ะ <laughs> วันนี้เขาก็มาพระมาสอบภาคสนามอีกจ้ะ เข้าห้องสอบตอน เที่ยงครึ่งจ้ะเพื่อนๆ พระเข้าห้องสอบตอนเที่ยงครึ่ง ก็เลยเงียบเงียบหน่อยจ้ะ ไม่งั้นไม่เงียบหรอกจ้ะ แหงอันนี้ปลากินดีดีนะคะเพื่อนๆเนี่ย แหงน้องยาย่าลูกมาณเดชน์ครับ นะคะ ไม่รู้ไปหาอะไรไปหาเรื่องแหละไปหาเรื่องไม่มีอะไรหรอก ลูกๆชอบหาเรื่องไปทะเลาะกับหมาวัดจ้ะ วิ่งตามแม่ไปแล้วก็ไปทะเลาะกับเขามาจ้ะลูก <laughs> ลูกๆก็ได้ <laughs> เออ อะไรกันนักหนานะจ๊ะ อู้ พาเพื่อนๆลุยน้ำเล่นจ้ะ นี่ไง มาแจ้งข่าวต้นมะม่วงขี้เหร่ตายแล้วจ้ะเพื่อนๆจ๋า <laughs> ไม่เหลืออะไรเลยจ้ะ <laughs> ตลกตลกเนาะน้ำนี่เมื่อไหร่จะลงเนาะ เมื่อไหร่จะเป็นปกติก็ไม่รู้ แล้วลุยน้ำทั้งวันนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ ลูกก็จะตามแม่อยู่อย่างนี้แหละค่ะเพื่อนๆ ลูกก็จะตามแม่อย่างนั้นแล้วแต่จะไปจะมานะคะปลานิลจ้ะปลานิลหวานไปบวชหมดแล้วนะคะเพื่อนๆ จะสึกหรือเปล่าก็ไม่รู้จ้ะปลาออกจากบ่อหมดจ้ะ นะคะโอ้ยไม่ไปละ น้ำมันลึกจ้ะ ไม่ลุยนี่ลูกๆก็จะลุยสวนอยู่อย่างนี้แหละค่ะเพื่อนๆจ๋า นี่เห็นไหมคะเนี่ยแม่น้ำนะเนี่ยมันไหลมาจ้ะ ไหลมาปิดมาแน่นหมดเลย นะ ลุยไปสักหน่อยเนาะขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะเพื่อนๆจ๋า <laughs> พาเพื่อนๆมาลุยน้ำเล่นจ้ะ เดินเล่นน้ำเล่นอยู่แถวนี้แหละไม่มีอะไรหรอกค่ะ ปลานิลไปบวชหมดแล้วจ้ะต้นไม้ขี้เหร่ก็ตายหมดแล้วจ้ะ ต้นมะม่วงขี้เหร่จ้ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนค่ะ สวัสดีนะคะ